อ่ะสวัสดีครับวันนี้นะครับผม G-Custom นะครับวันนี้ผมอาจจะเสียงแหบๆมีน้ำมูกนิดนึงนะครับเพราะว่าไม่ค่อยสบายนะครับทำงานหนักหลายวันแล้วแล้วก็มีเรื่องเครียดๆมากมายนะครับซึ่งก็พยายามทำรายการให้ได้เกือบทุกวันนะครับคือที่มาลงติดๆกันหลายๆวันบางทีแล้วก็หายไปแล้วก็มาลงอีกทีหนึ่งวันอาทิตย์อะไรทำนองนี้ก็คือผมเนี่ยไป ซ้อมวงโยนะครับก็เลยไม่มีเวลามาทำให้ทุกวันนะครับก็เลยติดภารกิจนั่นเองนะซึ่ง ก็ยอดวิวของเจ้าตัว Ironman เนี่ยก็ดีเกินคาดนะครับทำให้เราต้องมีภาคต่อนะครับก็คือผมก็จะทำต่ออยู่แล้วแหละก็คือผมได้ต่อส่วนหัวมันไปแล้วนะครับซึ่ง ก็สวยพอสมควรแต่ว่าผมได้ขัดเอาไว้แล้วจะเตรียมไปทำสีนะครับซึ่งก็ถือโอกาสเอามาสอนที่ล้างเพื่อไปทำสีเลยแล้วกันนะฮะก็คือล้างด้วยซันไลต์นั่นเองนะฮะ แล้ว แต่ว่าก่อนที่จะไปเนี่ยผมขอไป set up อะไรนิดนึงก่อนนะครับเดี๋ยวไปเจอกันเลยครับ โอเคครับผมมา set up อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ถอดชิ้นส่วนทั้งหมดนะครับแล้วก็ใส่ลงในภาชนะที่เราเตรียมมานะฮะส่วนสีทองนะครับผมยังขอไม่ทำสีนะครับเพราะว่าเราจะรอดูก่อนนะครับว่าสีทองเนี่ยมันจะใช้ได้หรือเปล่าพอทำสีแดงเป็น candy tone เสร็จนะครับซึ่ง เราจะเอาน้ำยาลงมาเลยครับขั้นแรกครับก็ใส่เสร็จแล้วครับ เอามาแค่สองหยดพอนะ แล้วผมก็จะไปใส่น้ำแล้วนะครับเดี๋ยวกล้องตามมาครับ อ่า เดี๋ยวผมใส่น้ำแล้วฮะ โอ้ อ่ะประมาณนี้พอครับ ฟืบกล้องตามมาครับ โอเค ก็คนนิดนึงฮะ แล้วก็ แล้วก็ปล่อยไว้สักประมาณ ผมว่าประมาณแค่ประมาณสิบยี่สิบนาทีนะฮะหรือว่าแล้วแต่คนนะฮะ ล้างมือแป๊บหนึ่งฮะ ก็ปล่อยไว้สักพักหนึ่งนะฮะแล้วก็ค่อยเอาไปตากแดดนะครับ เนี่ยฮะ ก็ล้างให้มันแบบชุ่มสไลด์นิดนึงเนาะ แล้วก็ ที่จริงบางคนอาจจะแบบแค่ให้มันชุบๆแล้วก็เอาไปล้างน้ำแล้วก็ไปตากแดดก็ได้นะ แต่ว่าเดี๋ยวสิบนาทีแล้วกันเนาะสิบนาทีแล้วเรามาเจอกันแล้วเราไปตากแดดกันเลยนะครับโอเคไป โอเคครับพอตอนนี้ก็ครบสิบนาทีแล้วนะฮะรอกันยาวนานเหลือเกินนะฮะแต่ในคลิปจะแป๊บเดียวนะ ก็เราก็ออกมาแล้วฮะแล้วก็เดี๋ยวผม จะล้างน้ำก่อนนะครับโอเคเดี๋ยวทำให้ดู ล้างน้ำฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอืม นั่นเป็นการไอ้นี่นะฮะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ทำให้ไขมันในพลาสติกนะฮะเหมือนสิ่งสกปรกที่อยู่บนเนื้อของพลาสติกของชิ้นงานของเรานะฮะจะลดน้อยลงนะฮะหรืออาจจะหายไปเลยด้วยซ้ำนะฮะ เราก็เอาไม้หนีบนะครับ อันนี้ที่ผมเคยสอน ดี ไอ วาย ไปนะฮะ มาเสียบตรงนี้เลยนะฮะอ่า แบบนี้แล้วเราครับทำแบบเนี้ยแบบเนี้ยทุกชิ้นเลยนะครับเดี๋ยวตัดไปตอนทำเสร็จแล้วแล้วกันนะครับไป อ่า อันนี้ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายแล้วนะฮะโอเคพอเสร็จแล้วนะฮะก็ เราก็จะไปตากแดดกันได้แล้วนะ ซึ่งอันนี้โอเคครบแล้วนะครับประมาณ ห้าหก ชิ้นเนาะ โอเคพอเสร็จแล้วนะครับได้ประมาณนี้เนาะ เราจะไปตากแดดกันแล้วนะฮะไปเดี๋ยวเราไปตากแดดพร้อมกันเลยปะ
อ่ามาอยู่กับขั้นตอนของการตากแดดกันแล้วนะครับ ซึ่งเราต้องมาตากแดดกันก่อนนะครับ ให้ชิ้นส่วนแห้งสนิทก่อนนะครับ ไม่งั้นน้ำกับทินเนอร์เจอกันแล้วมันจะไม่โอเคนะครับ หลายๆคนคงจะรู้นะครับ ถ้าทำเกี่ยวกับ custom สีเนี่ย ซึ่งทำให้เราต้องมารอกันถึง หนึ่ง ชั่วโมงถึง สอง ชั่วโมงเลยนะครับ แต่ว่าที่จริงเนี่ยผมว่าจะทำพ่นให้ดูด้วยนะครับ แต่ว่าเกิดมีปัญหาเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าผมพ่นนอกบ้านนะครับ ทำให้พ่นให้ดูไม่ได้นะครับ ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณครับ